หลายจังหวัดในพื้นที่ครับได้ยังมีการจัดงานลอยกระทงเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม โดยได้ปรับรูปแบบการจัดงานให้มีความเหมาะสมครับโดยงดกิจกรรมบันเทิงให้เหลือเฉพาะกิจกรรมที่เป็นประเพณีและได้เพิ่มกิจกรรมนิทรรศการแม่ของแผ่นดินพิธีถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับที่จังหวัดเลยกันบ้างคุณผู้ชมครับที่เวทีกลางอำเภอปากชมครับนายกิติคุณบุญบุตรคุณครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านก็เป็นประธานเปิดงานลอยกระทงสายน้ำแห่งชีวิตลอยกระทงสองฝั่งโขงประจำปี 2568 ครับโดยมีนายสุชินจันปานนายอำเภอปากชมเจ้าคณะ หมื่นเมืองสปป.ลาวหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนประชาชนและนักท่องเที่ยวก็เข้ามาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับการจัดงานครั้งนี้ครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดเลยด้วยให้เติบโตอย่างยั่งยืนซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวถือเป็นกุญแจดอกแรกครับที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในระดับชุมชนเป็นการกระจายรายได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ของจังหวัดเลยอีกด้วยครับ
ค่ะภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ จะเป็นการจัดงานลอยกระทงที่เทศบาลเป็นตัวเทศบาลเมืองเลยค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองเลยเลยนะคะ
อ๋อ
ก็มีท่านผู้ว่าไปเป็นประธานด้วย แล้วก็เก๋เหมือนกันเหมือนที่หนองคายคือมีตัว
อืม อืม มีสไลด์
มีสไลด์ให้กระทงลอยไปเลยประชาชนไม่ต้องแบบไปใกล้
ครับ ไม่ต้องเสี่ยงเลยนะบางทีน้องๆตัวเล็กๆนี่ก็ไปเสี่ยงใกล้กับบึงน้ำอันนี้ใช้สไลด์ไปเลย
ริมน้ำเลย ค่ะ ค่ะก็นำโดยท่านผู้ว่านะคะ เป็นการจัดกิจกรรมเป็นภาพบรรยากาศที่เมืองเลย
ครับ
ส่วนที่พี่ต่อบอกว่าที่อำเภอปากชมเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกัน
อ๋อ
ก็มีการกระจายในหลายพื้นที่เลยนะคะ
ครับ ครับ